สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่บุญถิ่นกกอกนะคะมาดูนะคะวันนี้ก็จะเตรียมนะคะ ตัดหัวมันนะคะนี่ค่ะทำเป็นกองเป็นกองแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวแม่ถินก็จะตัดหัวมันนะคะ ทำเป็นกองเป็นกองเสร็จแล้วนะคะ เอารถไถนะคะรถไถ สีส้มนะคะ ไถเป็นร่องๆแบบนี้นะคะไถเอาหัวมันนะคะไถขึ้นมาแล้วก็ เอามากองแบบนี้นะคะทำเป็นกองเป็นกองแบบนี้ค่ะ แล้วก็แม่ถินก็ มาตัดทั้งวันเลยนะคะวันนี้ พรุ่งนี้นะคะกว่าจะเอาขึ้นรถไปขายนะคะ ค่ะหัวมันสดๆนะคะทำอะไรกินก็อร่อยนะคะทำเป็นของหวานนะคะเอาไป ปอกออกแล้วก็ไปขูดขูดขูดนะคะแล้วก็ไปนึ่งค่ะไปต้มจะเคี่ยวใส่กะทิก็ได้นะคะ อร่อยมากเลยนะคะ ไถขึ้นมาแล้วก็ทำเป็นกองเป็นกองแบบนี้นะคะรถไถนะคะไถขึ้นมา ทำเป็นกองแล้วก็จะตัดรวมกันนะคะตัดรวมกันแล้วก็จะพรุ่งนี้ถึงจะได้เอาไปขายนะคะ ค่ะ ไม่ได้ทำเยอะนะคะทำ สองสามคนนะคะ ขอบคุณค่ะที่รับชมด้วยกันนะคะมาดูแม่ทินนะคะเดี๋ยวจะเตรียมตัวตัดหัวมันแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ค่ะเอาออกมาทำเป็นกองเป็นกองไว้ก่อนนะคะ นี่ค่ะหัวใหญ่มากเลยนะคะ เกษตรกรบ้านเราก็ทำแบบนี้กันทุกคนนะคะ ดินมัน ดินแข็งก็เลยทำก็เลยเอารถไถนะคะมาไถขึ้นนะคะแล้วก็ค่ะเก็บเก็บเก็บเป็นกองแบบนี้นะคะ เก็บเป็นกองแล้วก็จะตัดหัวนะคะ ตัดเป็นกองเป็นกองแล้วก็จะค่ะพรุ่งนี้นะคะถึงจะได้เอาขึ้นรถไปขายนะคะ ค่ะ เอารถไถนะคะเดิน ไถเป็นร่องๆไปนะคะแล้วก็เก็บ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 นะคะเป็นกองเป็นกองแบบนี้นะคะ อ่านี่นะคะรถไถ เราก็จะไถเป็นร่องๆแบบนี้นะคะเพราะว่าเราเสียบปลูกเป็นร่องๆไปนะคะก็ ตอนนี้ก็ไถเสร็จแล้วนะคะไถเสร็จแล้วก็จะเก็บนะคะเก็บขึ้นมาเป็นกองแบบนี้นะคะ เป็นกองเสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะตัดหัวนะคะ ตัดหัวก็จะเป็นกองแบบนี้นะคะ ค่ะ ค่ะแถวนี้ตัดเรียบร้อยแล้วนะคะตัดเป็นกองนะคะ แต่แถวนี้ค่ะยังไม่ได้ตัดนะคะ ขึ้นมาแบบนี้นะคะ ค่ะเวลาไถก็ก็จะทำแบบนี้นะคะไถนี่ค่ะไถเป็นร่องๆแบบนี้ รถไถนะคะไถเอาแบบนี้นะคะเดี๋ยว แล้วเราก็จะเก็บนะคะเก็บเป็นกองนะคะนี่ ตอนนี้กำลังไถอยู่นะคะตอนนี้ไถอยู่ มันก็จะหักแบบนี้นะคะ ไถได้แล้วก็จะเก็บยกขึ้นยกขึ้นเลยนะคะ ค่ะ นี่นะคะ ยกขึ้นยกขึ้นแบบนี้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะพอยกขึ้นเสร็จแล้วก็จะมารวมกันนะคะเป็นกองกองนะคะ รวมกันเป็นกองแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัดนะคะ พวกที่ตัดก็ตัดไปนะคะ พวกที่ค่ะ เก็บก็เก็บไปนะคะ รวมรวมกันแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ หัวมันของแม่ทินนะคะ หัวใหญ่ไหมคะ ขอบคุณที่รับชมด้วยกันจ้า ตอนนี้นะคะ พรุ่งนี้ก็จะเก็บขึ้นรถไปขายแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ